อย่าขอนั่งลงไม่เอาของผม
ไป ออกไปจากบ้าน
ออกไป
เฮียกู ไป
เฮ้ยพี่จะไปตายไหนก็ไปดีไหมน้องน้องชอบไหมพี่ถามว่าน้องชอบไหม เฮ้ยไอ้นี่ อย่าเข้าบ้าน กูต่อยนะเอาวะเข้ากูต่อย ไอ้หลุย กลับบ้าน โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมอ่ะจะแกล้งไอ้หลุยแต่ว่าย้ำเลยนะครับขอทุกคนก่อนนะอย่าเอาคลิปนี้ไปดราม่านะครับคือคลิปเนี้ยผมจะแกล้งมันแบบแรงๆเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้แกล้งมันมานานแล้วเนาะ ก็คือประมาณว่าผมอะให้ไอ้อะมาอยู่แทนมันเว้ยคนที่แบบว่ามันไล่ออกจากบ้านทุกคนจำได้ไหมนั่นแหละผมอะจะไล่มันออกจากบ้านแล้วก็บอกว่ามึงอะไปหาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูปฏิกิริยามันนะครับแล้วผมจะเอาแบบของทั้งในบ้านเนี่ยเอาทั้งคอมทั้งรถมันอะแต่ว่ายึดให้น้องมันเล่นแทนเลยอะไรอย่างเงี้ยให้ไอ้อะเล่นแทนเนาะให้มันแบบนั่งงอมอะมาดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนแรกอะผมจะให้ไอ้มาก่อนไอ้มาและทุกคนดูนะครับว่าปฏิกิริยามันจะร้องไห้ไหมหรืออะไรไอ้มึงเอารถไปเลย
ได้พี่
แล้วก็คอมอ่ะผมก็จะให้ไอ้อ่ะยึดของมันเล่นเลยแล้วเสื้อผ้าที่นอนของมันอ่ะให้มันมานอนแทนไอ้แล้วให้ไอ้ไปนอนแทนมันดูดิแม่งจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวรอมันตั้งกล้องรอ อันนี้ผมตั้งกล้องหาเซตมุมกล้องอยู่นะ บูไปตามมาอย่างนี้มาแล้วมาแล้ว มานี่มึงหวัดดีพี่เขายัง
ว่าไงพี่สวัสดีครับพี่
เนี่ยกูจะให้ไอ้อ่ะมาแทนมึงแล้วรถคันนี้มึงไม่ต้องขับแล้ว
ไม่ครับผมรถผมเว้ย
มารถอะไรมึงลงไปดิ
ไม่ทำไมผมก็จะรถผมไปด้วย
ไอ้บัวมันลงไป
เขาปลดจากตระกูลแล้วไป
ไม่
ออกไปจากตระกูลดิ
ยอมตัว
ไม่
อุ้มมันออกไปเฮซีอุ้มมันออกไป
ไม่ ไม่
ไป
ไม่ใช่รถมึงแล้วออกไป
เฮ้ย
น้องขับเลย
เฮ้ย ผมเอง
นั่งเลยนั่งโอเค
ไม่ใช่มึงของมึงแล้วอีกต่อไปมึงเข้าใจไหม
จองจองไว้เลย
ไปเลย
แล้วคอมอ่ะ
เขามาผมแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่กูจะให้มันยึดเพราะมึงเล่นไม่เอาอะไรเลยเฮ้ยแล้วมึงจะไปไหนเนี่ยอ้าวเข้ากรุงเทพ
ใช่
ไอ้ตัวมึงได้เลยเนี่ยส่วนมึงอ่ะไปไหนก็ไปไม่ใช่รถมึงคันเนี้ยที่ให้เองเป็นของขวัญ
ไม่
ได้พี่
สำหรับการที่แบบว่าอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลย ครับผมส่วนมึงอ่ะหัวร้อยขี้อะไร
ไม่พี่หัวร้อยที่อะไร
อ่ะฮะ
ฮะอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
อย่างนี้ล็อก
เอ้ยล็อกคอมา
ปีนเกลียวปีนเกลียวเหรอ
นี่ดิ มึงที่อะไรขาเนี่ย
ไอ้ยายา
มึงที่อะไรขาเนี่ยฮะ
เฮ้ย
มึงที่อะไร
เออ
มึงที่อะไรไอ้ซีจับไว้บูก้าวเหลาเริ่มก้าวเหลาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เพิ่มมันก็เอาหมดเลยอะ
เริ่มก้าวเหลาแล้ว
ไปไหนไปไหน
เอาหมดเลยเหรอ
เริ่มก้าวเหลาแล้วใช่ไหม
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
เฮ้ ยเฮ้ย
พี่มันก็ล้าเกินพี่
บ้าแล้ว
ก้าวเหลาไหม
แค่ก็ล้าครับผมไม่รู้
บ้าแล้ว
มึงเอากับมันไหมมึงเอากับมันไหม
ที่ไหนแบบนี้
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
เออเอาดิ
เอาดิเฮียมันหลายรอบแล้วสัตว์กูเห็นก้าวร้าวแล้วเอาไหม
ตั้งแต่ มึงจำได้ไหม
เอาไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ไม่เอา เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ฮะมึงเอาไหม
เฮ้ยพี่ช่วยเลยเหรอไม่เอา
ไปไหนมันมึงไล่ใคร
พี่ไม่ช่วยอ่ะไป
ฮะ
ออกไปบ้าพี่ฉี่
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอา
ไอ้เหี้ยมึงก้าวร้าวเกิน
ไปเลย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 
ไอ้เหี้ย
เออ
แล้วมึงจะเอาไหมอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเอาดิ
เป็นใหญ่ให้ได้เฮียมาก่อนดิ
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ย
เออ
กูให้ใหญ่ให้ได้เลย
ไปหลายรอบแล้ว
ไอ้หลุยเอาเจ้าไหมอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอาดิ
เอาดิ
ถ้าไม่ติดว่าพี่อยู่ผมไม่เอาเอ้ย
มึงเอาดิ
เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ไปพี่
ไอ้ขยะ
อันนี้ก็ไม่ได้แกล้งเล่นๆนะเนี่ยอันนี้พี่ให้มันเลยนะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ซื้อให้ผมผมก็แบบรักมันแล้วอ่ะ
อ่ะขับกลับกาฬสินธุ์เลยอ่ะ
เออและที่นอนนะมึงมานอนแทนมันด้วยไปนอน
ดูแต่เติมยางลมอ่ะ
ไม่
ตรงไอ้สวยส่วนมึงไปนอนในห้องเลย
ใช่ ถ้าผมอาบน้ำให้ผมได้กินน้ำอะไรดีๆกับเขาบ้างวันนี้ขอกิน
เออ
KFC ได้ไหมให้มันกินข้าวหมาไปโอ
ได้ พูดถูกใจ้เล่นมาจากเกมอะไรเนี่ย
ห้าด็อกไง
เอาไป100พูดดีส่วนมึงไม่ต้องมีอะไรแดกหรอก
เฮ้ยขอมีสัก100
ไม่ได้ครับ
มึงเฮียอะไร
ผมจะให้ผมกินข้าวไอ้สวยเหรอ
ใช่
มึงสมควรแดกแล้วมึงไปไล่มันทำไม
คือตอนเนี้ยมึงรู้ไหม
จะให้ผมกินน้ำในส้วมเหรอ
มึงฟังกูนะไอ้น้องมานี่ดิ
ครับ
ตอนแรกอ่ะมันใช้น้องไปซื้อข้าวซื้อนู่นซื้อนี่
ใช่ครับใช้ทุกอย่างไม่เคยให้ตังค์
เวลามันตื่นมาทำไง
มันเล่นแต่เกมครับ
เห็นไหม
อืมไม่อาบน้ำ
ตื่นมามันทำอะไรบ้าง
ไม่ก็อาบก็ตื่นมาก็ใช้ story ในเกมไง
ไข่ดาวผมไม่เคยได้กินผมกินแต่อาหารหมา
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ละกูให้มึงกินแต่มะละกอต้มนะ
โอ้ไม่เอา
วันหนึ่งให้มึงกินแค่มื้อเดียวอยากได้คอมใช่ไหมไปนั่งเล่นแทนมันเลย
ได้พี่
มึงอย่ามาแตะคอมอย่ามาแตะรถกูนะมึงอยู่ข้างนอกบ้านไปเลย
พี่ก็ไม่ยังมาแตะรถผมเหมือนกัน
เฮ้ยล็อกไว้ ฝันไหนเอาแม่ง
ไหน
หลอกมึงจะห้าว
ไอ้สัส มึงเป็นไร
นักเลงทำไมฟันเหม็นยังอ่ะแบบโคตรเหม็นอ่ะ
เอ้ยมันบอกฟันมึงเหม็นจริงไหมเนี่ย
มันไม่ให้ผมอาบน้ำเลย
ทั้งลูกน้องทั้งลูกพี่อ่ะ
อ้าวมึงไม่ให้น้องกูอาบน้ำ
อืม
ต่อไปนี้
ไม่
มันให้ผมนอนอ่ะ
มึงอย่าหาอาบน้ำไปเดี๋ยวพี่พาไปดูคอม
ไปพี่
ไม่คอมก็ไปของผมดิ
ไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ้ยมึงแม่มึง
ไป
อ้าวลืม
โดนไล่แล้ว
ไป
เฮ้ยเอา
เอ้าเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไง
กดแม่งลงดิเอาไปเลยเสื้อขาวเสื้อขาวดิ
อย่าไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์
เอาแม่งเลย
เอาเลย
อย่าเสื้อขาวอย่า
เออ
เฮ้ย
เอา
ตีนยังเหม็นเลย
โอ้โห
โอ้โหอย่างเกิน
ทำไมจะย้ายมันเข้าบ้าน มา เดี๋ยวพี่ให้คอมเองเลย
ได้พี่
ผมต้องมานอนตรงนี้จริงใช่ไหมกับหมอนไหมเนี่ยรอจริงเนี่ยผมต้องมานอนตรงนี้จริงใช่ไหม
อะไร เออมึงนอนตรงนั้นแน่นี่นอนนึงนี่
ไม่ได้
เฮ้ยออก
ออกลุ
เอาอะไรเอาทำไม
กไป
ลุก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 
เอากูช่างฟังนะ
ลุก
ลุก
ลุกลุก
พี่เซเครื่องนั้นนะพี่ก็เครื่องนั้นนะเครื่องพี่
ไป ลองเปิดเล่นเลยน้องพี่เห็นน้องอ่ะจ้องคอมตัวนี้มานานแล้ว
ใช่ผมนอนอยู่อย่างเงี้ย
มันทำยังไง
มันไม่ใจดีเลยอ่ะพี่มันให้ผมนอนอยู่นั้นอ่ะ
ไม่ก็เอาคอมตัวนี้อ่ะเอาคอมตัวเก่าให้เขาเล่นดิ
ออกไปจากบ้านกูดิออกไปจากบ้านกู
เออของพี่ซีงานนี้พี่ได้แล้ว
แมว อันนี้ผมจะบอกก่อนนะคอมไม่หลุยไอซีบูนะครับส่วนมึงอ่ะไม่มีละ
เอาอย่าของผม
แมวครับลองใส่หูฟังดูน้อง
เอ้ยอย่าใส่ครับอย่าใส่เอ้า
รู้
เอ้ย
ได้พี่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไหนบอกมึงไม่รู้จักไงคืออะไร
ไม่ผมไม่รู้อันนี้ลองโหลไว้ก่อนมันเหมือนไม้ไหม
ระวังนะ
แล้วส่วนใหญ่มึงเห็นมันพูดอะไรกันกับใคร
เห็นมันพูดตรงนี้ไงผมก็เลยจำไงผมนอนนี้
อ๋อ
ไอ้หลุยเอาไม้ไปแย่ตูด
ไปให้มึงเอามันออกไปจากบ้านดิ
ไป
ไม่เอาอย่าขอนั่งลงไม่เอาของผม
ไป ออกไปจากบ้าน
เอาไป
เฮียกู
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ไม่ตลกไม่ได้ไปผมจะเล่น
เฮ้ยเกินไป
ไม่
น้องมันก็อยากเล่น
ให้เล่นก็ให้เล่นคอมพีซีไปดิ
แล้วผมก็รอนานแล้ว
รหัสอะไร
ไม่บอก
มึงจะบอกไม่บอก
อะไรก็บอกไป
เออ
มึงบอกดิเฮ้ย
ได้ครับแต่ เออก็บอก
พูดดิ
เอามึงบอกดิมึงจะใส่ให้ไหมอ่ะ
เออ
ไปแล้วออกไปจากบ้าน
ผมไม่ออก
เห็นที่มันที่เอาไว้ให้หมากัดปะที่มันขัดฟันอ่ะมันให้ผมมาขัด
เออ ไปออกไปจากบ้านออกไปจากบ้านกูไปมึงออกไปดิไปไอ้เหี้ย
กุญแจรถที่ไหนวะ
เอาอะไรแกรถเหี้ยอะไรมึงจะไปตายไหนก็ไปดีไหมน้องน้องชอบไหมพี่ถามว่าน้องชอบไหม เฮ้ยไอ้นี่
กุญแจรถอะกุญแจรถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะอันนี้กูเข้าพามาตั้งแต่หน้าบ้านแล้วนี่อ๋อ
กุญแจอะกุญแจ
มัน
กุญแจ
จะไปรู้ได้ไง
เอ้ย
กูไปได้หามึงเองดิเหี้ย
น้องชอบไหมเนี่ยน้องใส่หูฟังนี่ เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ฝั่งหน้า
ไม่
เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ยน้องรู้จัก YouTube ไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่ต้อง
มาดูครัวนี่นี่ครัวที่น่าดูที่สุด
อ๋อครัวอีแหม่ม
ฮะ เป็นไงน่าดูไหม
น่าดูครับน่าดู
มันร้องไห้ป่ะพี่
โอ้
หน้าบ้านหน้าบ้านมาดูดิมันร้องมันร้อง
โห ใช่คลิปใหม่
ร้องจริงไหม
เออมันร้องมาดูดิ
จะฟ้องแม่ไหมนะ
บนรถอ่ะนู่นน่ะนั่นน่ะพี่
แล้วผมไม่ยอมด้วยมันทำผมเกินอ่ะ
มึงเป็นไร เขาถามว่ามึงเป็นไร จะไปตายไหนก็ไปไปหลุยไป
เออ
มึงใคร ไปดิ ออกไปจะไปตายไหนก็ไป ดูมันจะไปได้กี่น้ำไปดิว่ามึงไปยังไม่อยู่หน้าบ้านกู ลุยไปลี ไปไหนก็ไปไป
แค่รอกุญแจรถ
เอากุญแจรถอะไรกูไม่ให้นะไหมกูให้น้องกู
เออก็จะไปแล้วเนี่ย
ก็ไปดิ เหม็นไปสักทีบอกจะไป
ไม่โควิด
ไม่ตลกนะนี่
ก็ไม่ตลกจะไปแล้ว
แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้คอมแล้วเพราะคอมกูให้น้องกูแล้ว
เออเดี๋ยวเขาไปเล่นที่หลังไปร้านเกมก็ได้
อย่าเข้าบ้าน กูต่อยนะเอาอะเข้ากูต่อย แค่นั้นแหละ
พี่เอาเสื้อผ้ามันกลับไปด้วยไป ไป
อุ้ย
กระเป๋า
ไปเอาเสื้อผ้ามันกลับไป
อุ้ย อุ้ย
กูอยู่ทางมึงเอง
อุ้ยไปไหนกันไปอะ ไอ้โรดโชคดีนะโควิดถามหาที่ว่ามันไปนอนอยู่โรงรถแน่นอนเลย
มันไปไหนไม่ได้หรอกพี่
มันไปไหนไม่ได้หรอกทุกคนก็รู้อยู่เนาะอันนี้แบบผมมันไม่ได้บอกมันนะว่าผมจะถ่ายคลิปแบบอย่างนี้แต่ว่ามันคงแบบจะซึมอยู่ไหม
เสริม
เนาะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยอันนี้มันไม่ได้บอกมันด้วยเนี่ยว่าจะถ่ายงานอันนี้ให้ดูเซิร์ฟแบบไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืม
แต่มันก็มีงอมอ่ะ
มันไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแบบเครียดเลยตอนนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันมันไปไหนอะ
ไม่รู้มันไปไหน
ไปดูมันดิไป
ได้ไปดู ไอ้หลุย กลับบ้าน ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไปส่งผมหน่อยจะไปกลับบ้านแล้ว
มึงกลับบ้านไหนไปเดี๋ยวกูพากลับบ้านไอ้เหี้ยเขาหยอกเล่นเฉยๆมึงซึมแน่